สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ สำหรับชาวราศีสิงห์จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ อืม สีไม้เท้าเลย อืม เลิศ <laughs> อ่ะ เรื่องของความสำเร็จนะ ชาวราศีสิงห์คะ เรื่องของการงานนะ การงานเนี่ยคือแบบ อ่า เรียนจบแล้วเนาะ เออ เรียนจบแล้วได้ยังไง ยังไง หางานสิคะ ช่วงนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่า เอ่อ จริงๆได้ไพ่แต่ซันนี่ดีนะตัวเองนะ <laughs> ตำแหน่งไม่ดีเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่วงนี้สำหรับใครที่เรียนจบแล้ว หรือกำลังจะจบ หรือใกล้จะจบแล้ว อ่า อาจจะกังวลใจแล้วแหละ ว่า เอ้ย จบแล้วทำอะไรต่อดีนะคะ ยังไง จะได้งานไหม อะไรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคือ อาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ อาจจะเป็นช่วงที่พยายามหางานอยู่ก็ได้นะจ๊ะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะ บางท่านนะคะ ก็แน่นอนภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะ มัน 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 มันกองอยู่อะนะคะ เรายังมีภาระนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเนี่ยนะคะ ความวิตกความกังวลใจเนี่ย เอาดีๆนะ ความวิตกความกังวลใจที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้มันอาจจะทำให้เราเครียดมาก เครียดมาก อืม เออ มีโอกาสจะได้ไหม เออ มันมีอ่ะ มีคน มีคนเรียกสัมภาษณ์อยู่นะตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งเนี่ย เราอาจจะตื่นเต้น เออ กังวล อ่า นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะคือเอาเป็นว่านะคะ ทำให้มันดีที่สุดอะ ดีกว่าตัวเอง คือแน่นอนว่าด้วยความที่เราอาจจะประสบการณ์อาจจะยังไม่ได้เยอะอะไรชั่วโมงนี้ยังไม่สูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความกลัวมันเยอะนะคะ ตัวเอง เพราะฉะนั้นบางทีอย่าพึ่ง อย่าพึ่งตีตนไปก่อนไข้นะ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับเด็กที่จบใหม่นะ ต้อง ต้อง ต้องเรียนไว้ก่อนนะคะ บางทีเวลาเราไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกเขาจะถามอะไรเรา <laughs> ใช่ไหม ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะคิดยังไงกับเรา ไม่รู้ว่าเราจะได้งานไหมอะไรอย่างเงี้ย ความกังวลใจมันมาเยอะมาเต็มอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เอาเป็นว่าพยายามทำให้ดีที่สุดแหละตัวเองนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวประสบการณ์มันก็มาเองนะ ไม่ต้องกังวลใจให้มันมากนะคะ ไพ่จะเป็นเน้นหนักในความกังวลความวิตกเยอะนะคะ แต่มีโอกาสจะได้ไหมมีนะ อืม มีโอกาสจะได้นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ คือถึงแม้ว่ามันจะดูตำแหน่งตำแหน่งไม่ดีนะ แต่ แต่ แต่คุณต้องเข้าใจ The Sun ก็ยังคือ The Sun นะคะ เออ นะคะ ความสำเร็จมันมีนะ มันเกิดขึ้นจากความพยายามของเราด้วยนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลให้มากนักนะคะ ทำเต็มที่อ่าถ้าคุณทำเต็มที่แล้วเนี่ยถือว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้วเออนั่นแหละ นะคะเมื่อเราพยายามเต็มที่เต็มที่ไปกับมันผลลัพธ์ที่จะออกมาได้เป็นยังไงไม่เป็นไรนะคะชีวิตยังต้องเดินต่อไปนะตัวเองนะก็แค่ล้มแล้วก็ลุกอะนึกออกป่ะแล้วก็จะได้จำเป็นบทเรียนไงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเคยทำอะไรพลาดมาแล้วนะคะต้องจำนะตัวเองนะ ทำอะไรผิดทำอะไรพลาดต้องจำนะคะแล้วอย่าทำซ้ำนะคะแบบนี้ถึงจะดีนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเราพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองนะคะไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ตัวที่บอกให้รู้ของ passion หรือความพยายามความมุ่งมั่นนะคะที่จะทำให้มันสำเร็จ อ่าทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งเป้าเอาไว้ให้มันสำเร็จอะนึกออกปะนะอันนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าโอเคแหละเราอาจจะรู้ว่าเราอาจจะ แบบมันมันไม่ง่ายอ่ะเออเราอาจจะรู้ว่าไม่ง่ายแล้วเราก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนทางมันจะ มันจะเป็นยังไงอ่ะเออหนทางมันจะเป็นยังไงแต่ถ้าคุณมีความพยายามมันยังไงมันก็จะได้อ่าอันนี้ถือว่าดีนะคะ ก็ยังดียังถือว่ามีไพ่ที่ดีอยู่เพราะฉะนั้นนอกจากนี้สำหรับบางท่านนะคะยังหมายถึงว่าอาจจะประสบความสำเร็จไปแล้วในระดับหนึ่งนะคะคำว่าระดับหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนกับระดับเริ่มต้นน่ะนะคะเพราะฉะนั้นไพ่มัน ไพ่มันก็ยังดีๆอยู่อะนึกออกไหมไพ่สีสีไม้เท้าเนี่ยถือว่าเป็นไพ่ที่ดีเลยนะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งระดับเบื้องต้นน่ะอ่าหลักโดยก็ถือว่าเป็นการถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะตัวเองนะคะไม่ว่าคุณจะเริ่มทำอะไรก็ตามนะคะถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่ามันต้องแบบค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะอีกอีกหนึ่งความหมายนั่นแปลว่าเวลาทำอะไรเนี่ยให้เราแบบ คิด ในกรอบที่เราแบบทำได้จริงอะ นึกออกไหมไม่ใช่แบบโอ้โหไปโอ้โหเพ้อฝันซะเยอะ อย่าเพิ่งไกลอะเอาไหมทำอะไรให้มันแบบค่อยเป็นค่อยไปให้มันเป็นสเต็ปนะคะเวลาที่เราทำนี้ได้สำเร็จแล้วเหมือนกับเขาอะไรซอยย่อยอ่ะเออบางทีเวลาวางแผนระยะไกลเวลาเวลาที่คนอื่นเขาแบบชอบถามว่าฝันอยากทำอะไรอยากจะหวังอันเนี้ยนึกออกไหมมันคือ passion มันคือจินตนาการมันเป็นความรู้สึกแบบความ สิ่งที่เราอยากจะได้อยากจะทำจริงๆอ่ะแต่ว่าเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใกล้อะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราทำเป้าหมายระยะสั้นก่อนพอเราทำระยะสั้นได้ปุ๊บอ่านแล้วเราก็ขยับไปขยับขึ้นขยับขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่ากว่าที่เราจะประสบความสำเร็จจริงๆในเป้าหมายใหญ่ๆที่เราตั้งใจเอาไว้เนี่ยนะคะแบบยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเนี่ยนะคะมันต้องผ่านอุปสรรคเพียบเลยนะเนี่ย มันถึงมีไพ่อุปสรรคเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ ข้อดีของคุณก็คือว่าอะไรรู้ป่ะมันทำให้เราได้ทำให้ชาวราศีสิงห์ได้รู้ไงคะว่าพอเราเริ่มทำอะไรจับจุดอะไรได้สักอย่างหนึ่งแล้วนะคะ มันจะทำให้เราเห็นเป้าใหญ่ที่มันเริ่มจะชัดเจนมากขึ้น นะคะอ่ะอันนี้ถือว่าดีนะคะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะแล้วก็จะทำให้แบบเออเรามีกำลังใจมีแรงใจที่จะแบบสู้กับความลำบากเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยเราเคยลำบากมาก่อนไงตัวเองเออเขาเรียกว่าคุณจะประสบความสำเร็จมาได้ในระดับหนึ่งเนี่ยนะณตอนนี้เนี่ยนะนั่นแปลว่าคุณต้องแบบผ่านความยากลำบากมาเยอะแยะมากมายนะคะถูกไหมคะผ่านมาแล้วเออในเมื่อเราผ่านตรงนี้มาแล้วเนี่ยเอ้ยจะไปต่อข้างหน้าเนี่ยแน่นอนมันก็ยิ่งไม่ง่ายเหมือนกับว่าพอเป้ายิ่งตั้งสูงขึ้นความพยายามก็ต้อง มากขึ้นตามเป็นเงาตามตัว ความยากมันก็จะยิ่งมากขึ้นเป็นเงาตามตัว ถูกไหมคะ แต่คนแต่อย่างที่บอกนะคะว่าคุณยังมีไพ่แห่งความพยายามอยู่ พยายามด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยนะคะ ต้องมีการคิดมีการวิเคราะห์ให้รอบคอบซะก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรนะคะ อะไรที่แบบเราทำแล้วมันไม่ work อย่างที่บอกนะคะทำแล้วมันไม่ work เนี่ยก็ต้องเปลี่ยน เออต้องปรับตัวให้เร็วนะคะ ให้ให้ทันกับสถานการณ์ตรงนั้น มันเหมือนมันเหมือนกับเป็นการบอกให้เราได้รู้ว่าการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ ในช่วงนี้นะสำหรับชาวราศีสิงห์อาจจะมีปัญหาไม่แก้เยอะแยะบ่อยๆนะคะ นั่นแปลว่าคุณจำไว้นะเวลาที่คุณต้องแก้อะไรแบบเดิมๆซ้ำๆนั่นแปลว่าแปลว่าเราไม่ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดถูกป่ะเออถ้าเราเรียนรู้แล้วเราไม่ควรทำซ้ำถ้าเราไม่ทำซ้ำปัญหาเก่าก็จะไม่เกิดถูกไหมมันก็จะมันแต่มันมีปัญหาใหม่มาเรื่อยๆไงตัวเอง <laughs> ชีวิตมันคือการการแก้ไขอ่ะเออนะคะคือแผนที่ดีมันมันไม่มีอะไรที่เป็น perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันต้องมีอะไรแบบตกตกหล่นหล่นบ้างนะคะต่อให้รัดกุมแค่ไหนมันก็ต้องมีบ้างที่ต้องมาแก้หน้างานเสมอ นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียวไง ถูกไหมเราไม่ทำเราทำคนเดียวไม่ได้ด้วยเอาดีๆนะคะไม่ใช่แบบ โอ้โหจะสะมัน งานบางอย่างทำคนเดียวใช่ได้นะคะไอ้พวกงานอะไรก็ก้องแก้งของเราอ่ะได้อยู่แต่ว่ามันก็ได้ในระดับหนึ่งแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเราทำคนเดียวไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไม่ได้ทำงานคนเดียวมันต้องมีปัญหาจำเอาไว้นะคะไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามนะต่อให้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะยังไงก็เกิดปัญหา <laughs> เชื่อไหม <laughs> มันเป็นอย่างนั้นจริงชีวิตคนนะคะเออยากมากที่จะ so perfect ราบรื่นเนี่ยคือแบบ คือจะทำให้ไม่ได้ถ้าจะไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยแปลว่าโอ้มึงเป็นมึงได้ทีม dream อะ dream team เลยอะเอาง่ายๆนะซึ่งจริงๆ dream team เนี่ยมันก็คงแบบ ถามว่ามีโอกาสเจอไหมมันมันก็มีโอกาสเจอนะตัวเองนะเนี่ย dream team นะแต่มันยากที่จะเจอไงถ้าเราไม่ได้ dream team ขนาดนั้นนั่นแปลว่ามันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วแหละที่ต้องแก้ไขนะเอาแต่เอาเป็นว่าคืออุปสรรคในช่วงนี้นะคะมันก็เป็นจุดที่เรายังสามารถรับมือได้อยู่นะเออ พูดมาตั้งเยอะ <laughs> ยังสามารถ control ได้อยู่นะคะยังสามารถแก้ไขปัญหาได้นะเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยมันดีตรงไหนรู้ป่ะมันดีตรงทำให้เราแบบได้มีประสบการณ์มากขึ้นคุณจำเอาไว้นะ อุปสรรคหรือปัญหาที่มันยิ่งยิ่งมากเท่าไหร่แล้วคุณสามารถแก้ไขมาได้เท่าไหร่เนี่ยคุณจะยิ่งเก่งขึ้นมากเท่านั้นนะจำเอาไว้นะคะยิ่งแก้ปัญหาได้เยอะนะคะยิ่งทำงานให้สำเร็จประสบการณ์ก็จะสูงนะคะแล้วก็ยิ่งทำให้เราเป็นคนที่มีความสามารถมากขึ้นนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าอ่า เรื่องของเงินเดือนเอ่ยเรื่องของตำแหน่งเอ่ยมันก็มีโอกาสจะได้ไงถูกไหมอ่าก็จะเป็นลักษณะนั้นก็จะไปเข้าตาคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็อาจจะมีผลในเรื่องของการพิจารณานะคะแต่แน่นอนนะคะว่ามันคงไม่ได้มาง่ายๆอ่ะแต่ มันมาจากความพยายามของเราความทุ่มเทของเราเพราะฉะนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์บางท่านนะคะโอ้โหอุปสรรคพวกนี้แหละ ดีเลยนะคะจะยิ่งเป็นตัวที่ทำให้เราได้แสดงศักยภาพความสามารถของเราออกมาได้อย่างเต็มที่นะเข้าตากรรมการว่างั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตมันก็จะมี มีตำแหน่งมีเงินเดือนที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะนอกจากนี้เนี่ยยังหมายถึงชาวราศีสิงห์บางท่านเนี่ยอาจจะอาจจะนะคะคือความรับผิดชอบมันมาพร้อมกับเงื่อนไขอ่าบางทีเราอาจจะต้องถูกย้ายไปทำที่อื่นก็ได้นะ ซึ่งจริงๆการโยกย้ายในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะหมายถึงว่าเราเองนี่แหละอาจจะย้ายไปเพื่อตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะคะนะคะเพราะคุณได้ไพ่สิบดาบมาด้วยไง สำหรับชาวราศีสิงห์บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนนะคะจุดตัดสินใจของเรานะคะที่จะต้องแบบย้ายไปทำงานที่อื่นเพื่อตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะมีโอกาสสูงมากนะคะนั่นแปลว่าอะไร แปลว่ามีโอกาสไงตัวเองนะคะอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราเริ่มคิดแล้วก็ได้มันก็เหมือนกับว่าสำหรับบางท่านนะคุณต้องเข้าใจนะคะว่าการทำงานในที่ที่หนึ่งบางทีแต่ละที่เนี่ย เอ่อมันเรื่องของตำแหน่งมันอาจจะตันอะเออมันตันแล้วแบบมันมันไปต่อไม่ได้อะด้วยด้วยลักษณะของโครงสร้างองค์กรด้วยก็ได้นะตัวเองนะมันก็จะมีปัญหาที่ทำให้เราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ตำแหน่งที่เราอยากจะได้ไงอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ จริงๆมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ต้องพิจารณาเพราะว่าบางทีบางบางที่ต้องต้องขย้ำก่อนนะบางบริษัทเนี่ยเขาเรียกว่ายื้อเก่งนะคะชอบมีข้ออ้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางทีผลงานเราได้อะไรเราได้ทุกสิ่งอย่างแต่ไม่ไม่ยอมเลื่อนตำแหน่งให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็มันก็มีอะประเด็นในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์ที่เจอสภาวะแบบนี้เนี่ยการพิจารณาในการไปทำที่อื่นก็อาจจะอาจจะดีกว่าก็ได้นะคะอาจจะทำให้ เราได้เปิดโอกาสใหม่ๆชีวิตใหม่ๆเพราะคุณก็ต้องเข้าใจว่าอะไรที่มันตันๆไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาพิจารณาแล้วไม่ได้เนี่ยเราก็ เออเราควรต้องเราก็ต้องเอาตัวเองไปไปที่อื่นอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วความสามารถของเรามีนะอืมค่อนข้างที่จะโดดเด่นด้วยซ้ำไปนะคะแต่ว่าที่นี่เขาไม่ให้ไง อ่านะคะก็ต้องไปหาที่ที่เขาให้เรานะคะเพราะฉะนั้นก็ เป็นการยุติบทบาทเดิมเพื่อที่จะไปเริ่มบทบาทใหม่นะสำหรับชาวราศีสิงห์บางท่านนะเพราะในเรื่องการงานนี่ไม่ใช่เรื่องแย่นะอืมถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะ ก็นะก็อย่างที่บอกแหละคนที่มีความมุ่งมั่นความพยายามเท่านั้นแหละนะคะมันถึงจะได้พบกับความสำเร็จใครที่ยังไม่พบความสำเร็จแสดงว่าคุณต้องพยายามให้มากกว่าเดิมนะจ๊ะนะคะมีโอกาสที่จะได้อยู่แล้วนะ อ่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างเป็นยังไงในช่วงนี้เนาะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ เรื่องการแต่งงานเรื่องการมีลูกการอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกว่าเรื่องของ เรื่องของชีวิตรักไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะคะโดยเฉพาะถ้าใครที่กำลังอยากจะมีลูกนะอืม อาจจะต้องพยายามให้หนักมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ในขณะที่มุมมองบางคนอาจจะมองว่าการมีลูกเนี่ยมันเป็นภาระ อืมเป็นภาระที่ต้องรับผิดชอบอาจจะยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็ ก็อาจจะยังไม่อยากมีนะคะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะสำหรับการที่อาจจะ คู่แต่งงานใหม่เนี่ยอืมอาจจะเพิ่งแต่งงานกันก็ได้นะ บางมันก็ต้องแล้วแต่บางคนแบบแต่งงานปุ๊บก็อยากจะมีลูกเลยอะไรเงี้ยก็ได้แต่บางคนก็แต่งงานแล้วก็รู้สึกว่าการมีลูกแล้วมันจะลำบากในขณะเดียวกันบางคนแต่งงานเพราะมีลูก <laughs> ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอืมบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจอย่างที่บอกไงก็ไม่ได้คิดว่าจะติดมันเสือกติดพอติดปุ๊บก็ต้องรับผิดชอบก็จะอย่างนั้น นะคะแต่ว่ามันชีวิตรักมันก็เป็นแบบนี้นะคะบางทีมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เอ่อมันมาเร็วอะเออบางคนเนี่ยพอมีลูกแล้วรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรมีลูกเมื่อตอนที่ยังไม่ได้มีไม่พร้อมอ่ะอ่าพอยังไม่พร้อมปุ๊บ มันก็เลยรู้สึกแบบเป็นภาระก็แค่นั้นแหละนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะว่าบางทีเนี่ยนะคะคือ ไอ้ภาระที่มันเกิดขึ้นมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันจะเริ่มแบบเริ่มงอนแง่นเริ่มแย่ไงนึกออกไหมบางทีมันจะเขาเรียกอะไรโทษกันไปโทษกันมาไงว่าทำไมถึงไม่คุมอ่าไอ้นั่นไอ้ผู้ชายก็โทษผู้หญิงผู้หญิงก็โทษผู้ชายอ่ะนึกออกไหมโทษกันไปโทษมามันไม่ได้ มันไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องของความสัมพันธ์มันมันแย่นะคะแล้วมีโอกาสสูงมากนะจะบอกให้เอ่อสูงตรงที่ว่าอาจจะกลายเป็น พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวอ่ะเออก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่ได้ นะคะก็นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ชาวราศีสิงห์เองต้องระมัดระวังนะคะถ้ารักสนุกก็ต้องรู้จักป้องกันด้วยเพราะเวลาที่มันมีมาแล้วเนี่ยบางที มันอาจจะไม่สวยงามอย่างที่เราคิดก็ได้นะคะ อืมมันทำให้เราลำบากแน่นอนนะส่วนลำบากมากน้อยแค่ไหนอันนี้ไม่ทราบ นะคะก็เรื่องของการเลี้ยงดูอ่ะมันขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมของตัวเองต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะฐานะทางสังคมของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันบางทีถามว่ามีปัญหาบางทีปัญหาที่มันเกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินก็ได้นะอาจจะ ความเขาเรียกความอึดอัดใจอ่ะความอึดอัดใจซะเยอะ ด้วยความที่เรามองเราเวลาที่เราตีความว่ามันเป็นภาระพอมันเป็นภาระไม่ว่าจะหนักหรือจะเบามันก็คือภาระแล้วเราก็ไม่ต้องการภาระถูกไหมคะ ไม่ต้องการที่จะรับผิดชอบ นะคะหรืออาจจะรับผิดชอบแบบครั้งเดียวจบ เอ่อไม่มีการสานต่อไม่มีการยืดเยื้ออย่างเงี้ยก็ได้นะตัวเองนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีอีกจุดนึงที่แบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไม่ค่อยสวยหรูในเรื่องความรักอ่ะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนักนะคะแต่ว่าถามว่ามีโอกาสเจอคนใหม่ๆไหมมันก็มีอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้จริงจังในตัวเองนะคนที่เข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้อาจจะ เขาเรียกอะไร <laughs> มาเพื่อหวังอะไรบางอย่างแค่นั้นน่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดที่จะไปประเภทแบบรักจริงหวังแต่งอ่ะนะคะก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะถ้าใครที่ยังไม่มีก็อาจจะดีกว่า นะคะแต่ถ้าใครที่ต้องมาอยู่ด้วยกันจริงๆเนี่ยคุณจะรู้เลยนะว่าชีวิต คู่ชีวิตครอบครัวมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดอ่ะอืมนะคะเหมือนกับบางทีคือด้วยความที่บางคนนี่เด็กน้อยอ่ะอายุน้อยนะคะก็อาจจะไม่ได้มอง ไกลอะไรไกลๆไงแต่พอมันมีแล้วเนี่ยมันพอมันลำบากแล้วเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกไม่อยากลำบากอ่ะนึกออกไหมตอนแรกๆเราจะรู้สึกสนุกหรอกเออบางคนนะพยายามนะแต่มันไม่รอดคุณจะสังเกตได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อแม่มือใหม่วัยใส ที่อายุน้อยๆเนี่ยที่มีลูกแบบไม่พร้อมเนี่ยนะคะไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีความรับผิดชอบนะสำหรับคู่นะเขามีความรับผิดชอบนะแต่ว่ามันถึงจุดที่แบบคุณนึกออกไหม มันไม่สนุกอีกต่อไปแล้วอ่ะเออมันเหมือนกับว่าชีวิตเขาหายไปเลย เอ่อ เวลาที่คุณคุณจำไว้นะเด็กๆนะคะ น้องๆวัยรุ่นนะ บอกไว้เลยนะการมีลูกไม่ใช่เรื่องสนุกนะคะ คุณอย่าคิดว่าคุณรับผิดชอบได้คุณเลี้ยงได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้ชีวิตในช่วงหนึ่งของคุณอ่ะมันขาดหายไป แทนที่คุณจะได้ไปอยู่กับเพื่อนไปเลย ไม่อ่ะ มึงต้องมาอยู่บ้านเลี้ยงลูกอ่ะ อืม ไม่ได้ทำอย่างสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอ่ะ สุดท้ายแล้วมันจะค่อยๆกัด กัดกินนะ กัดกินของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วมันก็แบบ มันให้ความรู้สึกแบบ เออ แล้วเราก็จะเครียด เราก็จะกังวลอะไรเยอะ อะไรอย่างเงี้ยนะ สุดท้ายแล้วเราก็จะไปต่อไม่ไหวไง นึกออกไหม เออ มันก็จะกลายเป็นพวกซึมเศร้าพวกอะไรอย่างงี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังนะ บางทีด้วยความที่แบบ ความเศร้า มัน มัน มันมาจริงๆอ่ะ อาจจะไม่ได้มีปัญหาในชีวิตคู่ก็ได้นะ อาจจะไปถึงว่าคนที่มีลูกแล้วมันยังมีภาวะหลังคลอดลูกอ่ะ นึกออกป่ะ มันจะมีลักษณะแบบเนี้ย มัน มันเหนื่อยไง คุณเข้าใจไหม บางคนเหนื่อย เหนื่อยมาก การเลี้ยงลูกอ่ะ เหนื่อย เหนื่อย แล้วแบบ มันทำให้กัด ความอดทนหรือความพยายามของคนที่เป็นแม่ คนที่เป็นพ่อแม่อะไรเงี้ย แบบมัน มันทำให้อ่อน เขาไม่รู้เรียกว่าอะไรนะ มันจะมัน มันมีนะสำหรับบางคนนะ มีภาวะหลังคลอดลูกแล้วอ่ะ เออ คนที่เป็นแม่นี่คือกลายเป็นซึมเศร้าไปเลยอย่างเงี้ย มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นจุดที่แบบคนที่ เอ่อ ใกล้ชิดอ่ะ ญาติพี่น้องใกล้ชิดอาจจะต้องแบบใส่ใจ ไอ้นี่ด้วยนะ เพราะจริงๆแล้วไพ่ไม่ดีมันค่อนข้างที่จะเยอะ อืม ไพ่ป่วย ไพ่อะไรอย่างเงี้ย มัน มันตามมา เพราะฉะนั้นก็อาจจะจุดหนึ่งที่ชาวราศีสิงห์เองเนี่ยอาจจะต้องพยายาม ถ้าไม่ใช่ตัวเรานะ ก็อาจจะเป็นคนใกล้ชิดตัวเราก็ได้ เอ่อ อาจจะมีอาการป่วย อาการซึมเศร้า อาการวิตกกังวลเนี่ยเยอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันจะนำพาไปถึงนะ มันก็จะทำให้ชีวิตเรามันก็จะดูย่ำแย่ เพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเราที่อยู่ในสภาวะการแบบนั้น ความรู้สึก เอ่อ ความรู้สึกแย่ๆที่มันค่อยๆกัดกินหัวใจเราเนี่ย เราต้องพยายามเปลี่ยนมันนะ ตัวเอง ตัวเองต้องใช้สติให้มากยิ่งขึ้น บางครั้งเนี่ยคือเราต้องมอง เราเขาเรียกอะไร ต้องอยู่ในโลกของความเป็นจริงอ่ะ เป็นสิ่งที่คุณต้องยอมรับว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เข้ามาที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ย มันไม่ได้เป็น มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราอยากจะให้มันเป็นหรอกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอยู่บนโลกของความเป็นจริง เราต้องยอมรับความจริงให้ได้ เราไม่สามารถที่จะไปบังคับคนนู้นคนนี้ ให้เขาทำอย่างที่เราอยากจะให้เขาทำได้นะตัวเองนะ ก็เหมือนกับว่าคนอื่นเขาก็บังคับเราไม่ได้ไง ถูกไหม คนอื่นเขาบังคับเราไม่ได้ เราก็บังคับคนอื่นไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ มันก็จะเป็นในลักษณะนั้นเนี่ยคือชีวิตคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามอยู่กับมัน แล้วก็พยายามเปลี่ยน สมมติว่าชีวิตเราในตอนนี้มันไม่ดี เราไม่มีความสุข เราต้องพยายามเปลี่ยนตัวเองนะ เออ ทำยังไงเราถึงจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น บางครั้งการหันมารักตัวเอง ใส่ใจตัวเอง ดูแลตัวเอง มันอาจจะดีกว่าเดิมก็ได้นะ คือแคร์ตัวเองให้มากอะ เข้าใจป่ะ รักตัวเองให้เยอะนะคะ อย่าเพิ่งไปสนใจคนอื่นให้มันมากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งความกังวลที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากคำพูดของคนอื่น คำดูถูกคำบูลลี่ทั้งหลายแหล่ การกลั่นแกล้งจากคนอื่นเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกท้อแท้กับการใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยอยากจะบอก ชาวราศี ชาวราศีสิงห์ขึ้นมานะคะว่าคุณเองเนี่ยต้องพยายามรักตัวเอง แล้วก็ต้องมีความเชื่อมั่นตัวเองให้มากกว่านี้นะคะ คือบางครั้งเนี่ย คนอื่นเขาไม่ได้เข้าใจหรอกว่าเราอะเป็นยังไงเออเราคิดยังไงรู้สึกยังไงบางทีคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจมากก็ได้แต่ในเมื่อคนอื่นไม่ใส่ใจแล้วเราจำเป็นต้องไปใส่ใจเขาไหม ก็ไม่จำเป็นไงถูกไหมเรามาใส่ใจตัวเองดีกว่านะคะปรับเปลี่ยนชีวิตให้มันแบบให้อยู่ในทิศทางที่เราอยากจะให้มันเป็นอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วเรามีความสุขก็จงทำไปนะคะเพราะฉะนั้นอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะก็ฝากไว้นะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ